ไปดูกันนะครับ วิถีชาวบ้านยามบ่ายเย็นๆวันนี้นะครับ ที่ฝายน้ำล้นบ้านกุดลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านหว่านไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ เห็นทุ่นลอยๆลอยๆเอา พี่จู หวานเหรอไม่หวานไม่หวาน ขอภาคต่อครับ สายกระไดไม่มีครับมันก็จะเป็น ขวดนะฮะมัดติดกับจอม ลองดูหน่อยฮะเขาจะได้อะไรบ้างครับผม มุดดำลงไปแล้ว มุดดำลงไปแล้วครับโผล่มาแล้ว ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เงือบมุดลงไปแล้วเอาอย่างนั้น ฮึบลงไปอีกแล้วครับพี่น้อง โผล่ยังโผล่ยัง ยังเดี๋ยวเดี๋ยว โผล่ยังยังยัง หุย นานแท้1 2 3 4 5 6 7 8 เฮ้ยมุดไปอีกแล้ว <laughs> เอาพี่ทิวไม่มาหวานเขาอ่ะ โอ้ขาไม่ดี ปึ๊บมุดลงไปแล้วพี่น้องครับ ทุ่น นับใหม่ดีไหมนับดีไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอา เฮ้ย13เฮ้ยอย่า ตุ้มขึ้นมาเลยตุ้มขึ้นมา นั่น เจอแหแล้วครับเจอแหแล้ว ปืด อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นไงได้ไหม เอามาโชว์น้ำแน่ <laughs>
มันเอง
น้ำมันแห้ง
ไม่มาจับจอม
เราไม่ต้องผูกสายกระไดเลยเหรอ ดำลงไปอีกครับ ผมคิดว่านะฮะ คงได้ปลาเยอะพอสมควรครับพี่น้องถ้าดำขนาดนี้ฮะ4 รอบ 5 รอบครับผม เห็นแต่ทุ่นครับพี่น้อง โอ้ โอ้โห โผล่มาแล้ว น่าลุ้นน่าลุ้น เต็มคาราเบลหรือเปล่าครับพี่น้อง เป็นไงเป็นไงเต็มไหม โอ้ยลงไปอีกแล้วครับพี่น้อง นับดีไหมนับดีไหม ฝั่งด้านนู้นนะฮะก็จะมีนะครับ วิทย์ใช้ห่วงยางนะครับ ช่วงเช้านะครับท่านก็ได้ยามไปแล้วหนึ่งรอบนะครับช่วงบ่ายนี่ก็ วางนะครับมาวางเบ็ดนะครับใช้เหยื่อเชอรี่ครับพี่น้องกลับมาทิ่มเอ้ยโผล่มาพอดีพี่น้องเอ้ย ก็พูดถึงวิทย์นะฮะวิทย์นะครับก็คือช่วงเช้าเขาก็จะมา ยามครับพี่น้องยามช่วงเช้าครับผมตรงนี้ก็จะเป็นนะครับวางเหยื่ออย่างเดียวครับพี่น้องซูมอีกหน่อย ชุบกลับมาดูพระเอกผมในคลิปดีกว่าครับพี่น้อง ลูกเมียรออยู่นะลูกเมียรออยู่ ลูกเมียก็อยู่นี่ครับพี่น้องนี่ลูกเมียเนี่ยรถซาเล้งเขาพี่น้องครับผม ปึ๊ดกลับมาดู เขาต่อดีกว่า ปึ๊ด รอจอบสักหน่อย อ้าว วิถีชาวบ้านมาเพิ่มเติมนะครับมาแล้วมาแล้วกำลังจะจอด มาสมาชิกมาตกปลาเพิ่มเติมตกปลาเพิ่มเติม สวัสดีครับ เช้าเย็นนะฮะความเป็นอยู่ของวิถีชาวบ้านก็อย่างนี้แหละครับช่วงเช้าตรู่กันทีเดียวนะครับก็จะมา บริเวณฝายนะที่นี่นะครับผมแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะบริเวณทางนู้นหนองขล่มครับทางท้ายบ้านของหมู่ที่10นะครับ ถ้าใครตามคลิปท่านผู้ชมท่านใดตามคลิปผมก็ จะ ต้องเคยเห็นนะฮะในส่วนของด้านฝั่ง บ้านหนองขออภัยครับหนองขล่มครับผม ฝั่งทางบ้านกุดลมหมู่ที่10นะครับบริเวณนี้เป็นหมู่ที่9ครับผม มี อีกท่านหนึ่งครับนั่นคือทิว ครับหว่านไปแล้วหว่านไปแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหม แม่ เขาสะอาดเรียบร้อยดีครับพี่น้อง กลับมาทิ่มพระเอกผมเหมือนเดิมครับพี่น้อง ใช้เวลาพอสมควรครับ อายะเต็มคาราเบลแน่นอนครับพี่น้องแบบนี้ เต็มเต็มเลยเต็มเต็ม <laughs> รอรุ่นอยู่ครับผม
นี่ก่อนนี่เดี๋ยว
ปื๊ด วึบ โอ้โห จะเป็นไอ้ ปลาตะเพียนฮะ ตะเพียนไฟเปล่าเห็นปะ ตะเพียนไฟแวบๆ มุมนี้สวยมากครับพี่น้องมุมนี้สวยมาก ปึ๊บ โยก ซูมเฉพาะแหไปเลยครับพี่น้อง เต็มระยะไหม โอ้ เริ่มเห็นขาวๆแล้วครับพี่น้อง ปืด เต็มไหมเต็มไหม ท่านคนใจเย็นจังเลย เต็มหรือเปล่าครับเต็มหรือเปล่า ปืด ยังอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหนลองยกโชว์ตรงนั้นนะครับยกโชว์หน่อยได้ไหม โอ้ มีผลงานครับพี่น้อง ดูกันใกล้ๆเลยครับ ครับ ใช้เวลานะ12 นาที13 นาทีครับดูผลงานของท่านครับผม โอ้ เก็บเป็นปากกาได้เนาะ โอ้ปากกา2 ตัวครับพี่น้อง ไซส์ก็โอ้โห ปรากฏด้วยปรากฏ ครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ย ไม่รู้จักครับปลานี้ โอ้ ได้ดีได้ดีได้ดี เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แล้วก็จากลาท่านมุมนี้ครับ มุมที่สวยของครอบครัวท่านครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ